เก็บเฮ้ย นี่แกกล้ากินของเซ่นไหว้ของเจ้าพ่อสไปเดอร์แมนเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเร็วๆว่าฉันจะกลายเป็นสไปเดอร์แมนซอมบี้ ดีจีฉันว่า งานเนี้ยเราสองคนสวยแน่ๆ
ใช่ ผีเปรต
ไอ้ ไอ้ เฮ้ยไอ้ ผีผีตาผีผี
<laughs> จะหนีไปไหนล่ะจ๊ะสุดหล่อมาอยู่ในต้นกล้วยกับฉันเร็ว <laughs>
อ๋อ สักการะเจ้าพ่อสไปเดอร์แมนคิดไปแล้วว่าท่านจะต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีดีอยู่ตรงนี้แน่นอนตามโบราณเขาบอกว่าถ้าเจอตุ๊กตาหรือหุ่นอะไรที่ตั้งอยู่ข้างทางเนี่ยห้ามเอากลับบ้านก็คิดไว้แล้วว่าถ้าขอพรแล้วจะได้พรวันนี้ผมจึงเลยเอาพวงมาลัยมาสักการะเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าท่านเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงแล้วเอาแอปเปิลมาถวายด้วยสาธุนี่ เป็นสอสอไปเลยนะท่านสไปเดอร์แมนเจ้าพ่อสไปเดอร์แมนนี่ทุกคนจะได้รู้ว่าท่านมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์งวดหน้าแล้วก็ลูกขอให้ลูกได้เงินล้านสักทีนะเจ้าพ่อสไปเดอร์แมนแล้วจะมาทำศาลใหญ่ๆให้เลยนี่แอปเปิลจ้า สาธุสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในนี้
ไปเล่นเกมร้านไหนดี อืม ร้านหน้าปากซอยก็เฮ้ย โอ้คนแก่สมัยนี้เขายังงมงายกันอีกเนาะ สี่จุดศูนย์ ละโอ้ย ไอ้น้ำงมงายอะไรอะ
นี่มันเจ้าพ่อสไปเดอร์แมนที่ฉันได้พรได้ของต่างๆตามใจนึกที่ฉันบนบานไว้ก็เลยมาแก้บนยังไงล่ะ
งมงายอุ้ยสอสอสไปเดอร์แมนสวัสดีครับ
โอ้ยแกนี่ไม่เห็นโลงศพ
มาผิดศาลา
แฮ่นี่ยังมาตลกกับฉันอีกเขาบอกไว้เลยนะว่าถ้าเห็นตุ๊กตาแบบเนี้ยโบราณบอกว่าอย่าเก็บเฮ้ย
อืม
นี่แกกล้ากินของเซ่นไหว้ของเจ้าพ่อสไปเดอร์แมนเหรอ
นี่ไง
เฮ้ย แกตบหัวด้วยเหรอคนอย่างแกนี่เดี๋ยวมันต้องเจอดิสปอสไปเดอร์แมนสั่งสอนมันให้สาสมเลย
ใครเขาเอาอะไรมา ใครเขาเอาอะไรมาตั้งนี้เอากลับบ้านไปเล่นดีกว่าโอ้ย
โอ้ย มันเอากลับบ้านไปเลยเหรอแล้วเดี๋ยวแกจะได้เจอดีแน่นอน
เจ้าพ่อสไปเดอร์แมนมีจริงด้วยเหรอ อะไรเนี่ยเอ้ยลมแรงเหรอลมก็ไม่มีเฮ้ย ว้าย อุ้ย อุ้ย แปลกๆกันนะเริ่มแปลกๆกันนะ เฮ้ย นี่ฉันเห็นอะไรเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนเป็นปีศาจเลยมันมันไม่เอาแล้ว
แกมาลบหลู่ฉันเจ้าพ่อสไปเดอร์แมนอย่างฉันจะจัดการแก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ตามมาแล้วใช่ไหม เฮ้ยมัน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 ปีปีปีศาจอะไรนะ เฮ้ย โอ๊ย โอ๊ย ดิฉันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับฉัน เฮ้ยเฮ้ยเร็วๆว่าฉันจะกลายเป็นสไปเดอร์แมนซอมบี้ เฮ้ยนี่คงเป็นเวรกรรมที่ฉัน ไปลบหลู่เจ้าพ่อสไปเดอร์แมน ฉันหิวไปหาอะไรกิน
พี่ทูเสียดายจังเลยอ่ะ ที่ร้านช็อกโกแลตฮาโลวีนเขาขายหมดแล้วอ่ะ
เออนั่นสิดีเจเฮ้ยนี่อะไรอะดีเจ
เฮ้ย นี่มันช็อกโกแลตฮาโลวีนที่เขาบอกนี่โห มาตกอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
เออดีเจจะดีเหรอ
โอ้ยที่ร้านอ่ะเขาขายหมดแล้วมีคนลืมเอาไว้หรือเปล่า
แต่แต่มันมันอาจจะเป็นช็อกโกแลตผีสิงก็ได้นะดีเจ
โอ้ยงมงายมันไม่มีหรอกก็แค่ช็อกโกแลตรูปผีแค่นี้เองพี่ดูที
เออแล้วแต่นายดีเจกันกลับบ้านกันเถอะ
ไป ไปกินกัน มานั่งกินตรงนี้แล้วกัน
อ่ะได้ ฉันไม่มีที่นั่งแล้วฉันยืนนั่งก็ได้
ไม่เป็นไรนายยืนก็ได้
ดีเจนายจะกินจริงๆเหรอ
ใช่ฉันจะกินจริงๆ
เออแต่ก็ไหนๆก็เก็บมาแล้วฉันขอลองเอาตุ๊กแกผีหน่อยแล้วกัน
ได้
อืมอร่อยดีนะดีเจ
โหงั้นเหรอ
อืม
แหมเห็นตอนแรกบอกว่าผีสิงหรือเปล่าอย่ากินนะแต่เนี่ยพอกินจริงๆแล้วอร่อยใช่ไหมล่ะ
ดีเจเสียงอะไรอ่ะ
ฉันไม่ได้ยินนะ เสียงอะไรอะ
นายลองฟังดีๆสิ
เสียงมันตุ๊กแกเลยอะทุกที
เฮ้ย
เฮ้ย
นั่นตุ๊กแกผี
อ้า หายไปแล้ว
หรือหรือจะเป็นเพราะช็อกโกแลตเนี่ยดีเจ
ฉันว่าไม่มีอะไรหรอกทูทีเนี่ยเดี๋ยวฉันกินอันผีกระสือให้ดู
อืมอร่อยไหม
อร่อยดีนะ
อืม
อืม เฮ้ยบางทีฉันได้ยินเสียงอะไรไหม
แป๊บนึงนะฉันขอฟังดีๆก่อน เฮ้ย
ใครเรียกฉันมาจ๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ยผีกระสืออ้า
ผีกระสือ ดีเจฉันว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วล่ะ
งั้นเหรอ งั้นนี่เรากินอันสุดท้ายผีเปรตเรามาแบ่งคนละครึ่งกันจะได้รู้ว่าจริงหรือเปล่า
โอเคเดี๋ยวฉันหักให้
ได้
จะจะลองจริงๆใช่ไหม
ใช่
สองอันนั้นก็โดนไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรหรอกมันก็
อืม แต่ก็อร่อยอยู่ดีอ่ะใช่ เฮ้ย ดีเจ ฉันว่า งานเนี้ยเราสองคนสวยแน่ๆ
ใช่ ผีเปรต ฉันไม่น่ากินช็อกโกแลตผีสิงเลย
ฉันเตือนนายแล้วดีเจ
เดี๋ยววิ่งเข้าบ้านดีกว่าไป
ระวังนะดีเจ อยู่คนเดียวทำไมล่ะตามไปสิ
น่าเบื่อจังเลยมาบ้านสวนทีหนึ่งไม่มีอะไรให้ทำเลย ดอกไม้ป่าเหรอนี่ดอกไม้ป่าไม่ต้องมีความสวยงามเพราะฉันเป็นคนกากว้ายนี่อยากเป็นเฮอร์ไมเออ นี่เหรอ ไม่ต้องเป็นแล้วเฮอร์ไมเออนี่ เฮ้ยต้นเล็กๆพวกนี้ไม่สะใจเลยเฮ้ยต้นกล้วยนั่นดีกว่า ไม่รู้จักซะแล้วนายขนมต้มอีแอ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 ไปเตะต้นกล้วยให้หายเซ็งดีกว่า มวยไทยมวยไทยมวยไทยเอ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทำไมมันเจ็บงี้เนี่ยโอ๊ยโอ๊ยมันแข็งแข็งนะเนี่ยต้นเนี้ยหรือว่าอ๋อเรามันต้องเตะโดนหน้าแข้งสิเฮ้ยเตะไม่ได้เรื่องเลย เฮ้ยเฮ้ย อะไรแวบๆนะเนี่ย เห็นเหมือนเป็นคนยืนอยู่ เฮ้ยตาฝาดเบลอแล้วเฮ้ยแกเป็นคนก็ดีเดี๋ยวฉันจะเตะไอ้ความเลยเอ๊ เอ๊ เอ๊ เอ้ยเอ้ยหมาหอนมาจากไหนเนี่ย ลมก็พัดด้วย ไอ้ ไอ้ เฮ้ยไอ้ ผีผีตานีผี อย่าอย่า
แกบังอาจมาตีต้นกล้วยฉันเหรอ
อ่ะ ผมแค่เตะเล่นอ่ะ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 อย่าอย่า
เฮ้ยอย่าอยู่เลย
อ่ะ อ่ะ หัวแตก
<laughs> จะหนีไปไหนล่ะจ๊ะสุดหล่อมาอยู่ในต้นกล้วยกับฉันเร็ว
ผีตานี ผมมาจากข้างนอกครับ
<laughs> มานี่เลยมานี่ อย่างแกต้องโดน
มาจากตรงนี้ครับ
<laughs> จะไปไหน
ขอโทษด้วย
อย่าอยู่เลย แกมันคนไม่สนใจคนอื่น
อย่า อย่า
<laughs>
อยู่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยผีตานี ผีตานีปลายหวีเหี่ยวเหี่ยวหวีไปเหี่ยวหวีมา โอ้โนเป็นคนบ้าอีกแล้ว
หืมได้รูบิกมาสักที จะได้เอารูบิกเนี่ยไปถวายเจ้าพ่อสักหน่อย อืม นี่ค่ะ เจ้าพ่อ เจ้าพ่อ จูออนประจำบ้านนะคะ หลังจากที่ให้ลูกได้ถูกหวยงวดนี้เนี่ย ลูกก็เลยซื้อรูบิกที่กำลังเป็นของที่ฮิตที่สุดตอนนี้มาถวายนะคะ เจ้าพ่อรับไปด้วยนะคะ แล้วก็งวดหน้าลูกขออีกนะคะ สาธุ
ว้าว ในที่สุดเราก็ได้เล่นรูบิกสักที เฮ้ย ดีจริงๆเลย
วันนี้เขาจ้างมาตัดหญ้าที่บ้านหลังนี้หนูอยู่บ้านไหมเนี่ยหนู
ตัดหญ้าตรงนั้นเลยครับตัดตรงนั้นเลยรกมากเลยครับถ้าน้าตัดเสร็จแล้วน้าเรียกผมนะครับเดี๋ยวผมเอาค่าจ้างมาให้
โอเคได้เลยหนูเดี๋ยวน้าตัดหญ้าก่อนสิ เอ้แถวนี้หญ้ามันรกรกเนี่ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย อะไรกันนี่โอ้โห คนเดียวนี้งมงายไม่เข้าเรื่องเอาของมาเซ่นไหว้ตุ๊กตาเนี่ยมันจะไปช่วยอะไรได้แต่เอ๊ะนี่มันรูบิกที่กำลังดังอยู่ตอนนี้นี่นะหายากซะด้วยหามานานแล้วเนี่ยนี่โอ้โห รูบิกเป็น spinner โอ้โหสุดยอดอันนี้น่าจะขายได้เยอะขอแล้วกันนะจ๊ะเจ้าพ่ออะไรเนี่ยเฮ้ย เป็นเด็กเป็นเล็กใครมันเป็นเจ้าพ่อโอ้โห นี่รูบิกที่เป็นพีระมิด อันนี้ก็ดีขอแล้วกันนะจ๊ะนี่เฮ้ย อีกอันหนึ่งอันนี้ก็รูบิกที่มันสวยงามเป็นปุ่มแล้วก็หมุนง่ายด้วยเนี่ยโอ้ อันนี้ก็ขอแล้วกันนะเจ้าพ่อแน่ยังทำท่าไม่พอใจอีกไม่พอใจ ฮะไม่พอใจเหรอฉันจะเอาของแก แกจะมาทำอะไรฉันได้ <laughs> นี่ถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงก็กลับขึ้นไปบนนู่นเองละกัน นี่แน่ <laughs> ไปละ
ชิแย่งของเล่นฉันไม่พอยังบังอาจทุ่มฉันลงพื้นอีกเหรอ แบบแก ต้องเจอดี เฮ้ย เฮ้ย
ตั้งไว้แถวนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยพาไปขาย เอออ่ะตัดตรงนี้สิเออ เออ เออ ไอ้ อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย รูบิกตั้งอยู่เฉยๆ มาได้โอ้ยมาได้ไงเนี่ยเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
สวัสดีเป็นยังไงล่ะ
เอ๊ะตรงนั้นเด็กที่ไหนนั่งงอเข่าขาวๆอยู่เนี่ย อะไรเนี่ยไอ้หนูเอ็งใช่ไหมที่ขว้างรูบิกมาให้นะเนี่ยฮะเฮ้ย เฮ้ยอยากมีเรื่องนักเหรอฮะ
เอารูบิกฉันไป แบบเนี้ยต้องโดน
สั่งสอน อย่า
ผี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 จูออน อยู่ในหุ่นนั้นเหรอจ้า
ใช่ฉันสิงอยู่ในหุ่นตัวนี้แหละ
ไม่เอาแล้วจ้าเอาคืนไปเลย อย่าทำอะไรฉันอย่า
เอารูบิกฉันคืนมา เอารูบิกฉันคืนมา เอารูบิกฉันคืนมา
อย่า อย่า
ลุงเป็นอะไรไหม ลุง
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นครับอย่าอย่ามายุ่งกับฉัน
ลุงลุง
อย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉัน
ลุงเดี๋ยวก่อน อะไรของเขาเนี่ย ฝนตกละเข้าบ้านดีกว่า สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ที่ทำให้ผมสอบผ่าน นี่ครับ ผมเอาแอปเปิลของโปรดของเจ้าแม่มาถวายแล้วนะครับ แล้วก็นี่น้ำแดงของโปรดของเจ้าแม่เหมือนกันครับ ขอบคุณครับ
วันนี้เบื่อ
เบื่อเบื่อ
เราไปหาอะไรทำที่มันสนุกดีกว่าไหมแบบวัยรุ่นเกเรเขาทำกันน่ะ
เฮ้ย แต่ ทำไมเด็กคนนั้นเขางมงายงั้นอ่ะ
เฮ้ย อะไรเนี่ยน้ำแดงกับแอปเปิ้ลเหรอ นี่
หวานปากอีกแล้ว
สาธุขอบคุณครับ
นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
งมงายอะไรเนี่ย
คือ
ทำอะไรเนี่ย
เรากำลังให้เซ่นไหว้กับเจ้าแม่ผีแม่ชีน่ะ
เฮ้ยเส้นวงเส้นไหวอะไรกัน
ไม่มีจริงหรอกสาร
ไร้
เฮ้ย
หลอก
สาระแกดูนี่นะ
อย่ากินนะ
เฮ้ย
ไม่นะ
อืม
ๆมันแดงเหรอ
อืม
กลับบ้านก่อนดีกว่า
อร่อยดีนี่
เอามันจะหวานมันหวานเอามันจะหวานแล้วดีกว่า
อืมได้ ฉันเนี่ยจะติดกว่าผีแม่ชีเยอะ เฮ้ย เอ็มละ
ดูนะ
ถึงไหม
ดูเนี่ย
ไหนนะไอ้เจ้าพวกนี้มันมากินของเซ่นไหว้ของฉัน มันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง แบบนี้ต้องสั่งสอนให้รู้สำนึกว่าฉันคือ ผีแม่ชีผู้ทรงอิทธิฤทธิ์เฮ้ย น้ำแดงของฉันมันกินไปหมดเลย แบบนี้ฉันต้องสั่งสอน พวกแกต้องได้รับบทเรียนอย่า
เฮ้ย ตอง เองเนี่ยรู้สึกหนาวๆบ้างไหม
อืมเย็นๆว่าบหลังยังไงไม่รู้อะพี่
นี่มันก็หน้าฝนนะ
ฝนก็เพิ่งหยุดไป
เอ๊ะใครมาจับหลังเนี่ย
หันไปดูดีกว่า เออ ไม่มีใครนี่
ใครจับเนี่ย
หรือว่าแกจะจับ
ใช้วิชาแปลงร่างแปลงตัว
ฉันไม่ได้จับ
มันไม่เห็นฉันหรอก
ไม่ได้จับใช่ไหมฉันไม่ได้จับ
คราวนี้ฉันจะแสดงตัวให้มันเห็น มันจะได้รับบทเรียน <laughs>
อย่าให้ฉันรู้อย่าให้ฉันรู้ อะไรเนี่ย เฮ้ยมานั่งทำไมตรงนี้เนี่ย ลุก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 
เฮ้ยพี่ผมว่าไม่ใช่คน
พวก
เฮ้ยน่ะลุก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 
แก พวกแกกินอะไรของฉัน
เฮ้ย
ฮะ พวกแกไปกินของเซ่นของฉันมาพวกแกต้องได้รับโทษ
น้องน้องน้องเขาให้ผมเองผมไม่ได้ไปกิน
ใช่
จริงๆนะ
ฉันเห็นเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างฉันรู้ฉันเห็นคราวนี้ฉันจะไปจับตัวพวกแก
เฮ้ย
หายไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่ไง วิ่งก็วิ่งไม่ได้เพราะว่าฉันคือผีแม่ชีอยากวิ่งกันนักใช่ไหม งั้นวิ่งกันไปเลยสนอะไรก็ไม่ต้องหยุดวิ่งไป
โอเค
นี่แหละ ผลของการมาลบหลู่ฉัน เจ้ามาผีมาชีแต่เถียงเป็นผู้ชายเฮ้ย นี่ฉันแค่สั่งสอนแค่เบาๆนะถ้ายังลบหลู่ฉันอีกก็ ฉันจะไปหาถึงบ้าน
อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในช anel คิดดีทีวีกันด้วยนะครับเฮ้ย